นักกีฬาเตรียมความพร้อมด้วยนะครับเขาบอยากจะให้มีการรอเหมือน เนาะเพราะว่าช่วงเจ้าเขาจะมีการคัดเลือกขึ้นมาเซตซับเรียบร้อยช่วงบ่าย ถ้าท่านประธานเดินทางมาถึงเขาก็จะมีการชิง นะครับชิงชนะเลิศนะครับ ชิงที่3นะครับชิงที่3ก่อนแล้วก็ ด้านหน้าก็ คิวต่อไปก็ชิงที่1แล้วก็เรือประมงพื้นบ้านก็คงจะมีการแข่งขันรอบบ่ายนะครับน็อกเอาท์เลยนะครับ วันนี้แข่ง2 ใน 3มาเหลือประมงพื้นบ้านน็อกเอาท์รอบเดียวจบรับรางวัลนะครับ ไปกินน้ำหวานเลยนะครับ <laughs> ปีนี้กินเราก็ โครงการ ลดเรานะครับ พร้อมหรือยังครับคณะกรรมการฟังเช่นชัยพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมถ้าเส้นชัยพร้อมก็แจ้งมาที่กองด้วยการครับเอาวิทยุสื่อสารกันเด้อเส้นปล่อยตั๋วครับเส้นปล่อยตั๋วถ้าพร้อมแล้วก็ต้องเอื้นมาตั้งเพศเด้อนะครับเพื่อจะให้ทั้งสองฝ่ายฝ่ายเส้นชัย กับฝ่ายปล่อยตั๋วนะครับได้เข้าใจกันในการปล่อยตั๋วนะครับ ก็จะได้เตรียมความพร้อมในการจับพอว่า ทีมใดจะเข้าที่1ที่2นะครับ การแข่งขันนะครับ สาย A ก็จะปะกับสาย B นะครับเขาจะปะกันหมดในวันนี้5ทีมด้วยกันแต่สันสลีบ้านสันสลีโจกดีน้อยนะครับจับฉลากตะกี้ได้บาย <laughs> นะครับได้บายก็จะไปแข่งปุ้นนะครับ
ครับตอนนี้กรรมการจุดปล่อยตัวพร้อมแล้วนะครับและกรรมการจุดเส้นชัยพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ รอนักกีฬาพายเรือนะครับ
คณะกรรมการพร้อม
สวัสดีครับ
ทีมเรือพาย พร้อมหรือยังครับ ทีมท่านผู้ชม ที่มาชมการแข่งขันเรือ ยาว12ผีพายพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ แม่กล้าพร้อมหรือยัง
ตอนนี้นะครับ เป็นการแข่งขันระหว่างสีถ้อยกับบ้านเรานะครับ
อยู่ลงน้ำ ที่2นะครับก็อยู่ฝั่งตะวันตกนะครับเชียร์กันได้ครับตามสายน้ำสายน้ำที่1เทศบาลตำบลบ้านเรานะครับอยู่ร่องน้ำที่1อยู่ทางฝั่งตะวันออก ร่องน้ำที่1อยู่ทางฝั่งตะวันออกนะครับร่องน้ำที่2อยู่ฝั่งตะวันตกนะครับเข้าใจตามนี้คณะกรรมการก็จะจับเอาตามนี้นะครับบางครั้งมันอยู่ไกล มันพอเราบอกว่าจักไผ่เป็นไผ่เรือมันงามเหมือนกัน เรือเป็นหัวนกยูงนะครับพอบอกออกเขาจะพอตามสายน้ำนะครับเนาะตามร่องน้ำที่ท่านได้จับฉลากไว้ ร่องน้ำที่1อยู่ทางฝั่งตะวันออกก็คือเทศบาลตำบลบ้านเรา ร่องน้ำที่สองครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับสีไทยอยู่ร่องน้ำที่สองฝั่งตะวันตกนะครับนี่เข้าใจตามนี้
ตอนนี้นะครับพร้อมจะปล่อยตัวแล้วนะครับ
ตอนนี้หันยกพายแล้วนะครับ โตคู่นี้ ก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับเคยเจอกันมาแล้วที่สนาม
จุดปล่อยตัวพร้อม
หนองเลงทรายนะครับ
จุดเส้นชัยพร้อม นักกีฬาพร้อม
เป็นการล้างตานะครับตั้งแต่สนามที่แล้วนะครับสนามที่แล้วน่าจะเป็นเทศบาล ไม่สีถ้อยก็บ้านเรา <laughs> จำไม่ได้นะครับมาแล้วครับออกมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
บุก มาแล้วครับ ตอนนี้ดูครับดูจากการจ้ำนะครับออกสตาร์ทมาแล้วนะครับไผ่เป็นไผ่บ่ฮู้ตอนนี้นะครับ ล่องน้ำที่หนึ่งนะครับเทศบาลตำบลบ้านเราล่องน้ำที่สองนะครับสีถ้อยนะครับดูแล้วโอ้โหสูสีมากครับ ดูไม่ออกครับว่าใครนำนะครับสูสีกันมากเป็นไฟที่ร้านตากันนะครับในประเพณีการแข่งขันเรือยาว 12 ฝีพายประจำปีพ.ศ. 2566 นะครับ
ตอนนี้สูสีกันมากตอนนี้นะครับหนีกันไม่ออกเลยนะครับบ้านเรา
ดูจากสายตานะครับ
มาแล้วบ้านเรา
เทศบาลบ้านเรา
สีถ้อย
นิดๆนะครับ
สีถ้อยตามมาแล้วสีถ้อย
นะครับโอ้ยกระใจ
สีถ้อยสีถ้อยหนีได้ไหมบ้านเราบ้านเราหนีหนีหนี
กระใจเว้ยเว้ยปะปะปะตอนนี้บ้านเรามาพอบลุกตุ๊บตับบลุกตุ๊บตับเราหมอเว้ยมาสีไฟจี้มาครับโอ้ ถ้าจะนี่อีกเหนื่อยเนอะ พอแล้วครับตอนนี้
บ้านเรา บ้านเรา
รอบที่สามนะครับกระจาย
สีถ้อย มาสีถ้อย
กระจายป้าว่าเว้ยจะได้แล้วยังไงเลย
หนี หนี หนีมาหนี สีถ้อยหนีบ้านเราจี้มาแล้วจี้มาจี้มาจี้มา
มาครับโอ้โห บ้านเราหนีบ้านเราหนีสีถ้อยสีถ้อยสีถ้อยบ้านเรา
สีถ้อยจี้สีถ้อยตาม มา มาแล้ว
สีถ้อย
มาสีถ้อยสีถ้อยจี้มาแล้ว
บ้านเราสีถ้อยสีถ้อยสีถ้อยบ้านเราสีถ้อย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 บ้านเราบ้านเราบ้านเราสีถ้อยสีถ้อยเฮ้ย
สีถ้อย ตามมาเลย
ปะสีถ้อยอย่างซ้อเขา
สูสีกันมากนะครับ
พายเร็วแต่ว่า พอบอกนะครับกองในการว่าไผ่เข้าที่หนึ่งที่สองนะครับตามเส้นใจช่วยรายงานมาที่กองในการตัวเลย
เดี๋ยวรอผลสักครู่นะครับ
คู่แรกครับสูสีครับสีถ้อยกับบ้านเราครับ
พอบอกจริงๆอ่ะโอ้โหสูสีกันนัก
ก็เป็นการแข่งขันกีฬาเรือยาว 12 ฝีพายนะอำเภอ
สูสีนะครับต้องใจกล้องจับภาพด้วยนะครับ
แสดงว่ามันได้ไม่กินลาบจิ้นกันมาตึ้งกูอย่างนี้
แม่ใจจังหวัดพะเยานะฮะแล้วก็ มีการจัดประมงพื้นบ้านตัวนะฮะแต่ตอนนี้เป็นรายการของ
อะไรไปเลยป่ะใครโอนลาบจิ้นตึ้งกูอ่ะ
12 ฝีพายครับผม กูประเดิม
โอ้โห
การแข่งขันก็เป็น
โอ้โหน่าจะเป็นคู่ที่ชิงชนะเลิศนะถ้าสูสีกันนี่นะมันตื่นเต้นครับ
เทศบาลตำบลบ้านเรากับบ้าน สีถ้อยนะฮะ
ต้องใจกองจับภาพเลยนะครับ
มาล่างตาปีที่แล้วครับปีที่แล้วนี่น่าจะเป็นสีถ้อยเนาะชนะบ้านเรานะถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ
มาแบบสูสีเลย
สีถ้อยนี่ชนะบ้านเราก็ฮะหรือว่าบ้านเราชนะสีถ้อย
การแข่งขันนะครับบ้านเรา เข้าเส้นชัยนะครับ
บ้านเรา
โอ้โห บ้านเราครับเข้าเส้นชัยแต่บ่เข้าฟังแต่นะครับไปแล้วครับ ท่านสลับสายนะครับเขาแข่ง2 ใน 3นักกีฬาห้ามขึ้นฟังนะครับเพื่อบ่ให้การได้เปรียบเสียเปรียบกันแต่สืบน้ำใน แต่ห้ามขึ้นฟังครับ
อุดวิดกันไปฝ่ามือเดียวนะครับมาเรากับสีถ้อยนะครับ
นี่ครับบ้านเราสีถ้อย
ต่อ ต้องใจกล้องนะครับ
ตอนนี้บ้านเราชนะหนึ่งครับเดี๋ยวมีการสลับสายน้ำด้วยนะฮะ
ต้องใจกล้อง เขาจะมีการตัดสินแบบ ครับยุติธรรมที่สุดนะครับบ่เอาเปรียบเสียเปรียบนี่ท่านผู้บริหารแจ้งมาแล้วนะครับเขาจะบ่เอาเปรียบเสียเปรียบนะครับ แต่การแข่งขันเขาใจในเรื่องของความฮักความสามัคคีเด้อการหู้แพ้หู้ชนะนะครับการแข่งขัน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการ
ย่อมมีแพ้แล้วก็ย่อมมีชนะแน่นอนนะครับการแข่งขันครั้งนี้
สลับ ล่องน้ำ นะ ของทั้งสองทีมครับ
นะครับ
ถือว่าต้องแข่ง
ชนะ 2 ใน 3นะครับถึงจะเข้ารอบนะครับ รอบที่2นะครับเดี๋ยวสลับลูก
รอบที่หนึ่ง บ้านเราชนะไปปตทปื้มตอกพอ
ชนะ 2 ใน 3 รอบนะฮะ เดี๋ยวถ้ารอบต่อไปสีถ้อยชนะก็ต้องมาตัดสินกันใน
พอกันพอนะครับชนะกันไปเปรมตอก
รอบที่3ครับแต่ถ้ารอบต่อไป บ้านเราชนะแหมครั้งหนึ่งก็เท่ากับว่าบ้านเราได้ที่หนึ่งในสาย A นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
สีถ้อยสลายขนาดไปซอกไม้พายอย่างก่อนนะ โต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 เหลือขึ้นมาบาบบาบมา